วันนี้เสนอตอนเคว้งแต่ดีที่ทะเลประเทศ Vietnam ครับ ระหว่างทางไม่เจอบ้านคน ไม่เจอรถสวน ไม่มีใดๆทั้งสิ้นโอ้เกาะส่วนตัวมันเป็นอย่างนี้เหรอวะให้ความสำคัญกับเรื่องของความโรแมนติกความที่เป็นส่วนตัว
เพิ่มกระแสเงินสด สร้างกำไรให้ธุรกิจมากขึ้น Bartercard เครื่องมือช่วยธุรกิจ SME สนใจติดต่อได้ที่ Line @rynx Bartercard
เดี๋ยวให้ถ่ายอาคินต้องมองอันนี้แล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่นะอ่ะ นี่เราเช็คอินกำลังจะนั่ง domestic flight ไปไหนคะ เกาะชื่ออะไรคะ
ไม่รู้เลย ConDao
ConDao หรือว่ากงเดา
ทำไมถึงเลือกมาที่นี่
เพราะว่าทะเล Vietnam สวยค่ะ หาดทรายกว้าง แล้วก็มีเครือโรงแรม Six Senses
พูดเหมือนเคยมาเลย
ไม่เคยมาก็มาลองไง ก็อยากหาทะเลสวยๆ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยบ้าง ใกล้ๆบ้านเรา
วันนี้KongStory เสนอตอนเคว้งแต่ดีที่ทะเลประเทศ Vietnam ครับ เริ่มมีอยู่ว่าภรรยาเอาอีกแล้วครับบอกว่าอยากไปทะเลปีใหม่เราไปเที่ยวกันนะ คุณจอยก็จองเลยฮะ บอกว่ามี Six Senses ที่ Vietnam กดไปที่เกรดดีกว่า ผิดเกาะครับ จริงๆไม่ได้ไปเกาะนี่ฮะเกาะที่ไปตอนแรกอยู่ทางเหนือเกาะที่อยู่ทางใต้โฮจิมินห์ผิดเกาะอันที่2นะฮะเราจะไปกันที่ 30 ธันวาคม แต่คุณนายเขาดูในคอมฮะเขาบอกว่าราคาถูกมากเลยลดราคาลงมาเยอะนะกดเลยดีกว่า 30 ธันวาปรากฏว่า 30 พฤศจิกาผิดเกาะผิดเดือนยังไงเนี่ย
นี่นะคะ มีการเกิดอะไรขึ้นคะ
ออกจากบ้านตี 4นี่บ่าย 2ยังไม่ถึงเลย
เครื่องบินเป็นไงคะ นั่งสบายไหมคะใบพัด
เกือบเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่แล้ว บอกไม่บอก
คีนเมื่อกี้เครื่องบินแกว่งลมพัดปลิวเลยอ่ะคินไม่รู้สึกเลย
เกาะแห่งนี้ทั้งเกาะมีสนามบินลงมาเครื่องบินใบพัด70 ที่นั่งลงมาปั๊บสิ่งที่เห็นก็คือว่าธรรมชาติที่เป็นป่าระหว่างทางที่ขับรถไปมาเนี่ยไม่เจอบ้านคนไม่เจอรถสวนเจอรถสวนหนึ่งคันไม่มีใดทั้งสิ้น 15 นาทีถึงที่โรงแรม Six Senses สิ่งที่เห็นก็คือว่าโหเกาะส่วนตัวมันเป็นอย่างนี้เหรอวะเป็นทะเลที่ลมแรงแล้วก็ไม่มีแดดคือสบายลมเย็นไม่เหนียวตัว เดี๋ยวจะพยายามถ่ายนะไม่มีทีมมามีแค่ผมแล้วก็แฟนแล้วก็ลูกจะถ่ายให้เห็นว่าไอ้ความเป็นธรรมชาติที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงนั่งเครื่องบินเนี่ย 4,000 กรุงเทพโฮจิมินห์โฮจิมินห์กงด๋าวอีก 4,000 8,000 บาทถ้าไปสมุยเนี่ยประมาณสัก10,000และที่สำคัญก็คือว่าไอ้คำว่าบริสุทธิ์มันคงเป็นแบบเนี้ย เคว้งแต่ดีในครั้งนี้นะฮะคุณจอยเลือกที่จะไปนอนที่ Six Sense ฮะ อันเอง อ๋อ นี่คือ Six Sense ทั้งหมด ในเมืองไทยก็มี Six Sense นะฮะสองที่มีที่ Six Sense ยาวน้อย แล้วก็มี Six Sense ที่เกาะสมุย Six Sense ในโลกนี้มีประมาณสัก 16 property มีอยู่ในเมืองไทย 2 ที่ ครั้งนี้เรามาที่ ConDao ฮะเสน่ห์ของเอวาซอนก็คือว่าถ้าเวลาเราเลือกที่จะไปโรงแรมสำหรับฮันนีมูนเนี่ยเอวาซอนหรือ Six Sense เนี่ยจะเป็นโรงแรมที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความโรแมนติก แล้วก็ความที่มองไม่เห็นกัน ความที่เป็นส่วนตัว แล้วก็เป็นมิตรกับธรรมชาติ จะเห็นว่าทุกๆที่เนี่ยก็จะเป็นสีเทาไม้ไม้แซมด้วยหมอน สีส้ม สีเหลือง และหาดทรายกว้างแบบกว้างทรายละเอียดแม้ว่าจะไม่ขาวแบบทะเลที่เมืองไทยนะ แต่มันละเอียดนั่งเล่นที่ชายหาดได้เหมาะกับเด็กเลยสำคัญสุดคือยาวสุดลูกหูลูกตา แล้วก็ไม่มีคนมากเลย คือเดินอยู่ในหาดเหมือนเดินคนเดียวเหมือนเดินอยู่ในเกาะร้างอากินวิ่งเล่นตั้งแต่ท้ายซอยคือยันไกลแสนไกลในตอนเช้า ห้องก็เป็นห้องที่พูลวิลล่าแต่พูลวิลล่าที่เป็น duplex คือ 2 ชั้น จากถนนเดินลงไปถึงห้องนอน เป็นสิ่งที่ดีไซน์และแปลกมากเหมือนกัน เป็นเตียงมีระเบียง แล้วก็มีห้องน้ำแต่ข้างล่างเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำแล้วก็สระว่ายน้ำซึ่งขนาดใหญ่กว่าห้องนอน แล้วก็ที่นั่งชิลมากกว่าด้วย แต่เวลาที่สำคัญที่สุดเวลาผมไปไหนแล้วที่ชอบก็คือว่าต้องดูอาหารเช้า เมนูมีอะไรให้เลือก
มี Egg Benedict English breakfast Make your way.
กรึบกันได้แต่เช้าเลย อาหารเช้าคือ breakfast นี่เจ๋งขนาดไหนก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามีครบทุกอย่าง มีลายของน้ำผลไม้ ถ้ามีน้ำผลไม้ที่จะให้เลือกนึกก็นึกผลไม้ใด ๆ ในโลกเขตร้อนออกคือมีที่นี่หมด แล้วก็ขนมปังของอบของเขาเอง แล้วก็มีโซนที่เจ๋งมากสำหรับอันนี้คือไม่ใช่ตู้เย็นนะฮะ เป็นห้องเย็น เปิดเข้าไปหนึ่งห้องจะมีของที่เย็นอยู่ในนั้น แฮม ไอเบริโกแฮม สลัด ไส้กรอก โยเกิร์ต ผลไม้เมืองร้อน นม น้ำผึ้งแต่อยู่ในห้องเย็นขนาดยักษ์ก็เหมือนตู้เย็นแล้วกัน ก็ทำให้ตอนเช้ามีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีมุมหนึ่งที่ชอบมากคืออาหารเวียดนามที่ต้องทานก็คือว่ามีเฝอ เฝอก็เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวของเราเนาะสดคล่องคอ อร่อย ของที่ทำจากข้าว ก็มีทั้งปอเปี๊ยะ มีทั้งซุ้มของแพนเค้กของเขา อันนี้คืออาหารเช้าผมอันนี้ชอบ และสำคัญคือกินฟรี กินเท่าไหร่ก็ได้ อยู่ในแพ็กเกจแล้ว คิงคิง สำคัญสุดคือมันเป็นอ่าวอย่างนี้นะพี่ข้างหลังนะครับ มันก็เป็นเหมือนเป็นป่าอยู่ข้างหลัง ตรงนี้เป็นเสี้ยวพระจันทร์ขวามือเป็นเขาอีกเขาหนึ่งรับภาพเป็นสวยๆ อันนึงเป็นเขาอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเป็นป่าข้างหน้าเป็นทะเล ธรรมชาติขนาดตรงที่ว่าพอไปถึงเนี่ยแทบจะเป็นโรงแรม 5 ดาวที่อยู่ในเกาะนี้เพียงโรงแรมเดียว ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยทำไมเกาะนี้มันธรรมชาติขนาดนี้วะเขาบอกว่าเป็นเกาะของทหารมาเปิดเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ไม่ไปเร่งการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเลยก็เลยไม่มีโรงแรมเยอะมีโรงแรมที่พอดี เขาบอกว่าเขาสนใจ Quality มากกว่า Quantity ฟังดูแล้วเท่ไหม
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
เขาว่ากันว่าธรรมชาติมากขนาดถึงมีเต่าทะเลเนี่ยมาวางไข่ที่นี่ แล้วก็มีให้เราได้สามารถที่จะได้ดูเต่าเนี่ยเวลาออกจากไข่เป็นร้อยๆตัวนะ
นี่ไงคีนมันตื่นแล้วคิดดูในตะกร้าดิเห็นไหมเต่ามันดุกดิกดุกดิกอะเห็นปะลูก เขาจะปล่อยแล้วลูก นี่พี่คนนี้พาไปแล้วคีน มาทำอะไรกันคะนาคินมาทำอะไรคะเช้านี้ ตื่นมาทำอะไรครับ มาปล่อยเลยนะ
ปล่อยเต่า
มาช่วยปล่อยลูกเต่า
ไทยแลนด์
หลับ
ใช้เงินแก้ปัญหา เพราะว่าตัวแสบหลับ อ้าวป้า นี่เป็นเมืองที่เขาอยู่ติดเมืองเลย เต่าเราไปไหนเนี่ย Where we go? โอเค โอเค Where we go? โอ้ ย โอ้ มึนๆตามระเบียบก็มีโอกาสได้นั่ง shuttle bus จากโรงแรม 5 นาทีไปที่ city ก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเจอพี่นี่ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเย
ฮัลโหลฮัลโหล้
นี่เพื่อนกัน
เขาเป็น taxi ride from อะไรสักอย่างก็ไม่รู้
อ่า
from ConDao พามาอยู่ในที่หนึ่งคือขับสองข้างทางอ่ะเป็นป่าตลอดอยู่แล้วเฮียแกก็พามา
<laughs> เออ มุมหนึ่ง
คงเป็นจุดชมวิวมั้ง รัศมีแถวเนี้ยไม่มีมนุษย์อยู่เลย
เออ
แล้วก็สะอาดยิ่งกว่าสะอาดป่าเขาเต็มไปหมด แล้วก็วิวคือ landscape อ่ะคือมันก็เป็นแบบว่าคล้ายๆกับเหวแล้วกันนะสองข้างทางก็เป็นเหวใช่ไหมอยู่ดีก็มีเขาอยู่ตรงนั้นเหมือนในหนังซีรีส์เลยเหมือนดูในหนังเรื่องคิงคอง
ลูกหนึ่งอ่ะป๋าดูคลื่นดูคลื่นข้างหลังป๋า
ไปกลับโรงแรม ก็ถือว่าไปดูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศใกล้ๆอย่างเวียดนามแล้วกันนะครับที่จะบอกว่าคนไทยก็มีโอกาสไปได้ไม่ยากก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานค่าตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้แพงพอๆกับท่องเที่ยวในประเทศแต่สำคัญสุดคือเหมือนไปดูเพื่อให้รู้ว่าใช้คำว่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนอกจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีประเทศข้างเคียงที่เขามีทะเลเหมือนกันมีธรรมชาติเหมือนกันมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกันแม้ว่าเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะกว่าอุตสาหกรรมสมบูรณ์กว่า แต่ก็เชื่อว่ามันก็มีคู่แข่งขันที่เราจะต้องปรับตัว แล้วก็ต้องสามารถตื่นตัวที่จะรับมือกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขามีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวใกล้เคียงกับเรา ก็เป็นกำลังใจฮะให้ประเทศไทยท่องเที่ยวต่อไป แต่สำคัญก็คือว่าแวะไปดูของคนอื่นเขาบ้าง จะได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนในการแข่งขันในระดับโลกแล้วบ้างครับ